จะบริการ
สวัสดี วันนี้ไอจะมาทำอะไรคะ มาร้อยลูกปัดค่ะก่อน
ดูปะ
ลูกปัดร้อยลูกปัดกัน
オレンジ。
orange สีอะไรลูก สีอะไรจำได้ไหมเอ่ย สีอะไรคะ สีส้ม
สีส้ม
สี
あと長い。
ยังไงว่าอะไรนี่ ยาวๆ
ยาวๆ光ったやつ。
สีอะไรสีขาว
光ったやつです。はい、こちら。これ、シュンシュン、
เอาเร็วๆวางไว้วางไว้เดี๋ยวเราวางไว้เนี่ย
発表。シャンシ。これ、このゲーム。ジャムシ、
เร็วเร็วร้อยไป
シャンシ。
ร้อยยาวๆมีสีเลยไหมจังร้อยได้ยาวยัง พอหรือยัง
うん。
ดูสิ
これだよ。まだ。閉まってないよ。
ร้อยสวยๆสวยไหมนั่น
うん。ほら見て、すわい。
สวยเหรอคะ
うん。
จะไหนอะค่ะสิ
じゃあ。
เจ้าก่อน
じゃあ。
สวยเจ้าว่ะ
カラスか。カラスのうんちです。白。
สวยๆค่ะก่อน
สวยสวยค่ะもっと書いてたちら。パポ。